ก็คือเทศกาลปูเมนูสุดฟิน
โอ้โหปูระยองนี่อร่อยมาก
กินปู มาจากญี่ปุ่นเลยคุณต้น
เลอ
มันไม่ใช่แต่ระยองที่เดียว
ปูทาราบะใช่ไหมปูยักษ์ตัวใหญ่ๆนะโอ้สุดยอดแล้วก็มีปูในระยองด้วยปูทะเลสดๆนะครับ
ใช่ ปูยักษ์ปูยักษ์ เออ ใช่ถูกต้องแล้วเขาจะมีเมนูปูต่างๆครับทั้งปูนิ่มปูไข่ดอง
ครับ อืม
ปูสไตล์ฟิวชั่น
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามีประมาณเป็นร้อยเมนูเลยนะครับจัดที่เซ็นทรัลนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล
อืม
งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 2 ครับ
ครับ
ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยวันที่ 30 จากคุณสงกรานต์เดอะไวท์
โอ้อันนี้ดังมาก
นะครับวันที่ 1 เมษาก็จะมีเชฟโหน่ง
อ่าโหน่งสุภชัย
เชฟโหน่งสุภชัย
ครับ
นะครับแล้วก็วันที่ 2 ก็จะมีคอสเพลย์
อืม
แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมไปถ่ายรูปลง Facebook ถูกใจได้รางวัลด้วย
ครับโอ้
อันนี้งานที่ 1 นะครับถ้าผอ.ฝากมาอ้าว
ครับ ผอ.พล
ผอ.พลผอ.
ครับ
วัชรพล <laughs> ครับ
ครับผมโอ้คนนี้คนดัง
การที่ 2 ครับเทศกาลดนตรีโชคดีมีสุข Lucky Day Music Festival ที่จังหวัดระยองงานนี้
ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
โชคดีมีสุขนี้นะครับ 1-3 เมษายน
ครับ ครับ
แต่คนที่จะเข้าไปต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม
อ่า
แล้วก็หรือมีการตรวจ ATK
ครับ
ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะครับก่อนเข้างาน
ครับ อืม
งานนี้เขาบอกว่าจะมีศิลปินดังมาด้วยนะครับร้านค้ามากกว่า 50 ร้านค้าทุกๆ 100 บาทของการใช้จ่ายจะเอาไปสอยดาวได้
เออโอ้อันนี้ชอบ
นะฮะ
ผมไม่ชอบสอยดาวพวกนี้
ใช่แล้วก็จะมีศิลปินเอาเป็นชื่อที่แบบรู้จักแล้วกันนะสิงโตนำโชคฮะตู่ภพธร
ครับ อ่า โอ้
แต่นี่แหละครับจัดที่สนามกีฬากลาง จังหวัดระยอง
มีมาเรียมบีไฟด้วยนะครับ
บาเรียบีไฟใช่
1-3 เมษายนนี้
ครับ
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง
เอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่ 29 เป็นต้นไปเลยนะครับ 29 มีนาถึง 3 นะครับที่เซ็นทรัล
อ่า ครับ
งานกินปู
อืม
นะครับถัดมา 1-3 โชคดีมีสุข
ครับ ครับ
เลือกไปเที่ยวกันละกันนะครับ
คืออยู่ใกล้กันด้วยนะที่เซ็นทรัลระยองกับสนามกีฬากลางระยองเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ไม่เกิน10 โล
ใช่ครับ
ก็ไปชุดเดียวเนี่ยเที่ยวได้ 2-3 งานเลย